อ่ะมาดูหัวข้อถัดไปนะครับ สเต็ปความรู้ที่ เก้า นะครับ ศักย์ไฟฟ้านะครับ หรือว่า electric potential นะครับ ศักย์ไฟฟ้าเนี่ยเป็น เป็นหัวข้อใหม่ที่ เดี๋ยวเราทบทวนของเก่านิดนึงว่าเรียนอะไรมาบ้างนะครับคำมันค่อนข้างจะคล้ายกันนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ เราเรียนเรื่อง F เนี่ยเรียกว่าแรงทางไฟฟ้านะครับ แรงทางไฟฟ้า นะครับ F หรือว่าแรงทางไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เท่ากับ K คิว หนึ่ง นะครับ คิว สอง ส่วนด้วย R กำลังสองนะครับ <coughs> จากนั้นนะครับ หัวข้อที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องสนามไฟฟ้านะครับ สนามไฟฟ้า <coughs> แทนด้วยตัวแปร E เนาะ E เท่ากับ เค คิว ส่วน R กำลังสองนะครับ คือ Q มันจะหายไปตัวหนึ่ง แต่ว่า R ก็ยังเป็นกำลังสองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สองตัวนี้สัมพันธ์กันตามสมการ F เท่ากับ คิว อี นะครับ F เท่ากับ คิว อี นะครับ หัวข้อนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นตัวใหม่นะครับ เรียกว่าศักย์ไฟฟ้าอาศักย์ไฟฟ้าคืออะไรนะครับ เดี๋ยวครูทบทวนเรื่องของพลังงานศักย์ในเรื่องของกลศาสตร์ที่เคยเรียนตอนม สี่ ก่อนนะครับ ในเรื่องของกลศาสตร์เนี่ยนะครับ สมมติเรามีไม่สมมติอ่ะก็คือโลกเราเนี่ย นี่โลกเนาะ <coughs> โลกเรานะครับ โลกเราเนี่ยก็จะมีค่าของไอตัวสนามโน้มถ่วงนะครับ ก็คือเป็นเป็นอาณาบริเวณที่แรงโน้มถ่วงเนี่ยส่งไปถึงนะครับ แรงโน้มถ่วงส่งไปถึงบริเวณนี้เรียกสนามโน้มถ่วงนะครับ ถ้าเราอยู่ในบริเวณสนามสนามตัวนี้เราก็จะถูกดึงดูดเข้ามานะครับ เช่นเดียวกับสนามไฟฟ้านะครับ ถ้าประจุอยู่ในสนามไฟฟ้าก็จะถูกแรงกระทำแต่ถ้าวัตถุอยู่ในสนามโน้มถ่วงนะครับ ก็จะถูกแรงกระทำเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครูมี สมมติครูต้องการยกกล่องอันหนึ่งนะครับ ขึ้นนะครับ จากจุดหนึ่งเนี่ยไปยังจุดสองนะครับ ไปยังจุดสองที่มีความสูง h นะครับ ที่มีความสูง h สูงตรงนี้ h นะครับ ครูต้องออกแรงนะครับ ออกแรงทำงานครูต้องทำงาน W เท่ากับ เอฟ เอส นะครับ อันนี้ตั้งแต่ม ม สี่ นะครับ ซึ่ง <coughs> ถ้าครูเปลี่ยนไอตัว F เนี่ยเป็น เอ็ม จี นะครับ มันจะกลายเป็น เอ็ม จี เอช เรียกตัวนี้ว่าพลังงานศักย์นะครับ เพราะนั้นวัตถุที่อยู่สูงจากพื้นเนี่ย ที่อยู่ในสนามโน้มถ่วงก็จะมีพลังงานศักย์ในตัวนะครับ มีพลังงานศักย์ในตัว ถ้าวัตถุใดๆก็ตามนะครับ อยู่ในสนามโน้มถ่วงก็จะมีพลังงานศักย์ในตัวนะครับ มีพลังงานในตัวนะครับ <coughs> เช่นเดียวกับเรื่องศักย์ไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับศักย์ไฟฟ้ามันก็เปลี่ยนจากสนามโน้มถ่วงเป็นสนามไฟฟ้าแทนนะครับ สนามไฟฟ้าก็มีสองอันนะครับ มีบวกกับลบ มีขั้วบวกขั้วลบ ทิศสนามก็มีทิศลักษณะนี้นะครับ ถ้าครูเอาประจุ เอาประจุบวกไปใส่นะครับเขาบอกประจุบวกเนี่ยก็จะมีพลังงานศักย์ในตัว เพราะว่าประจุบวกเนี่ยมันก็จะสามารถเคลื่อนไปยังประจุลบได้นะครับ ประจุลบใส่เข้าไปมันก็จะเคลื่อนที่ไปยังบวกได้ เขาบอกว่าตัวนี้มีพลังงานศักย์ มีพลังงานศักย์ แต่เป็นพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่ศักย์โน้มถ่วง เป็นพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับ มาดูนิยามของมันนะครับ นิยามของศักย์ไฟฟ้าคือนะครับ งานในการนำประจุหนึ่งหน่วยจากระยะอนันต์มาที่ตำแหน่งนั้น หมายความว่าไอ้ประจุตอนตอนแรกที่เป็นอันเนี้ยอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แหละ มาจากระยะที่ไกลมากๆเลย infinity แล้วเราเอามาใส่ในนี้ มาใส่ในสนามไฟฟ้านะครับ ก็จะก็ถึงจะมีพลังงานในตัวนะครับ เราอยากหาศักย์ไฟฟ้านะครับ หาได้จากสมการ V เท่ากับ เค คิว ส่วน R นะครับ จะสังเกตเห็นว่าสมการมันค่อยๆ <coughs> หายไปเรื่อยๆ ตอนแรกมี Q สองตัว มี R กำลังสอง อันนี้เหลือ Q ตัวเดียว R เป็นกำลังสอง อันนี้ R เหลือ R เดียวแล้วเป็น R กำลังหนึ่งนะครับ <coughs> V นะครับคือศักย์ไฟฟ้านะครับ หน่วยจูลต่อคูลอมหรือโวลต์ก็ได้นะครับ R คือระยะที่วัดจากประจุถึงจุดที่เราสนใจนะครับ ก็คือวัดมาอย่างเช่นต้องการระยะนี้ว่าห่างจากตรงนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูโจทย์เนาะ <coughs> ในการคำนวณเรื่องนี้นะครับ จะต้องคิดเครื่องหมายประจุ ไอ้สองอันข้างบนนี้ครับสองอันนี้ไม่ต้องเราไม่เคยแทนเครื่องหมายนะครับ แต่หลังจากนี้ไปจะต้องแทนนะครับศักย์ไฟฟ้าเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับ ในการหาศักย์ไฟฟ้าลัพธ์ให้นำตัวเลขมาบวกลบกันได้เลยครับ ที่ผ่านมาเราต้องรวมกันแบบ มีการใช้สูตรมีการแตกแรง แต่เรื่องนี้บวกกันได้ตรงๆเลยนะครับ ประจุบวกจะเคลื่อนจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำ ประจุลบจะเคลื่อนที่จากศักย์ต่ำไปศักย์สูงอ่ะคืออะไรนะครับ คือสมมติคุณมีแผ่นบวก ตรงนี้ศักย์สูงเลยหนึ่งร้อยโวลต์ อีกอันนึงเป็นแผ่นประจุลบ ลบหนึ่งร้อยโวลต์ไปเลยนะครับ ถ้าครูเอาประจุไปใส่ เอาประจุ เอาประจุบวกไปใส่นะครับ ประจุบวกก็จะไปหาลบ ก็คือนี่ไงศักย์สูงไปหาศักย์ต่ำ มันเคลื่อนที่จากหนึ่งร้อยไปหาลบหนึ่งร้อย แต่ถ้าครูเอาลบไปใส่ ลบก็จะศักย์ต่ำไปศักย์สูง ใช่ไหมครับ ดูทิศมันเนี่ย มันมาจากศักย์ต่ำแล้วมันก็ไปหาศักย์สูงนะครับคำว่าที่ระยะอนันต์หมายความว่าที่ระยะไกลมากนะครับ คือคือก่อนที่มันจะเข้ามาในสนามไฟฟ้าตัวนี้นะครับ เขาเลื่อนมันมาจากระยะไกลมากๆนะครับ ซึ่งไอตัวศักย์ไฟฟ้าตรงนั้นเป็นศูนย์เราไม่คิด เราจะเริ่มมาคิดตรงนี้ <coughs> เริ่มมาคิดเมื่อมันเข้าสู่สนามไฟฟ้านะครับอ่ะอย่ามาดูโจทย์ปูพื้นฐาน จุดที่ห่างเป็นระยะสามและเก้าเมตรจากจุดประจุบวกหนึ่ง บวกหนึ่งนี้นะครับบวกหนึ่งอยู่นี่เขาเรียกตัวนี้ไอ้ตัวใหญ่นี่ว่าต้นสนาม ก็คือประจุที่ แผ่อำนาจออกไปนะครับ อ่าแล้วเขาต้องการว่าถ้าเราสมมติเรามายืนตรงนี้สมมติหนูมายืนตรงนี้ จริงๆไม่ใช่ตัวเรานะอาจจะเป็นเป็นประจุเนาะกลับมายืนตรงนี้ วี สาม กับ วี เก้า เนี่ยเป็นเท่าไหร่ V ที่สามเมตรเนี่ยกับ V ที่เก้าเมตรเป็นเท่าไหร่นะครับก็แทนเลยนะครับก็เป็น เค คิว ส่วน R นะครับ K ก็คือเก้าคูณสิบกำลังเก้านะครับ Q ก็ประจุเนี่ยบวกหนึ่งนะครับก็หนึ่งคูณสิบกำลังลบหกนะครับส่วนด้วยระยะ สามเรื่องนี้ไม่ต้องกำลังสองที่ระยะนะครับ สาม หนึ่ง สาม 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 เก้านะครับก็จะเหลือแค่ สามพัน โวลต์นะครับ สามพัน โวลต์หมายความว่าที่ตรงเนี้ย มีศักย์ไฟฟ้า สามพัน โวลต์นะครับ ทำไมเป็น สามพัน อันนี้อันนี้มันจะเหลือแค่สามแล้วก็คูณสิบกำลังสามนะครับได้ สามพัน ถัดมามาดู วี เก้า บ้างนะครับ วี เก้า นะครับ กูแทนเก้าคูณสิบกำลังเก้าเลยเนาะ ประจุเหมือนเดิมนะครับประจุเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าระยะมันเปลี่ยนนะครับระยะจากสามเมตรเนี่ย เปลี่ยนเป็นเก้าเมตรนะครับ ก็เหลือแค่ หนึ่งพัน โวลต์นะครับ หนึ่งพัน โวลต์หมายความว่าตรงเนี้ย หนึ่งพัน โวลต์นะครับ มี สามพัน กับ หนึ่งพัน นะครับตรงนี้ สามพัน ตรงนี้ หนึ่งพัน นะครับจะเห็นว่าถ้าอยู่ใกล้สามเมตรเนี่ยจะได้รับศักย์ไฟฟ้าเยอะกว่านะครับ อ่าข้อหนึ่งคำนวณได้แล้วนะครับข้อหนึ่งผ่านนะครับถัดมาข้อที่สองถ้านำประจุไฟฟ้าไปวางประจุบวกจะเคลื่อนทางใดประจุลบจะเคลื่อนทางใดนะครับ ประจุบวกถ้าเราไปวางประจุบวกก็จะเคลื่อนที่จากศักย์สูงไปหาศักย์ต่ำประจุลบจะเคลื่อนที่จากศักย์ต่ำไปศักย์สูง ก็ดูจากดูจากโวลต์ก็ได้นักเรียนดูจากตัวนี้ก็ได้ หรือเธอดูจากอันนี้ก็ได้ ถ้าเธอเอาบวกไปใส่ แล้วตรงนี้มันเป็นบวกมันก็จะผลักออกนี่ไงแต่ถ้านี้มันเป็นลบมันก็จะดึงเข้านะครับ มันก็จะดึงเข้า อ่ะขอผ่านนะครับ อ่ะถัดมาครูเปลี่ยนเป็นประจุลบบ้างนะครับจุดที่ห่างจากสามเมตรเป็นเก้า เก้าเมตรเหมือนเดิมนักเรียน แต่ประจุตัวนี้เปลี่ยนเป็นลบหนึ่งนะครับหาเหมือนเดิม วี สาม กับ วี เก้า วี สาม ก็เป็น เค คิว กูทวนสูตรอีกทีเนาะเป็น R นะครับ เก้าคูณสิบกำลังเก้านะครับแต่ว่านี้ต้องคูณด้วยลบ สิบกำลังลบหกนะครับหารด้วย หารด้วยระยะนะครับระยะก็คือสามนะครับ อันนี้จะติดเป็นลบ สามพัน โวลต์นักเรียน หมายความว่าถ้าหนูมายืนตรงนี้หนูจะได้รับศักย์ไฟฟ้าตัวนี้ลบ สามพัน โวลต์เป็นศักย์ที่เป็นลบเรื่องนี้ต้องแทนเครื่องหมายระวังนะฮะสูตรนี้แทนเครื่องหมาย แทนบวกลบด้วยนะครับ ถัดมามาดู วี เก้า นะครับนักเรียน วี เก้า มันเป็นอันเดิมนะครับครูขอไม่เขียนนะมันจะเป็นลบ หนึ่งพัน นะครับมันเป็นเลขตัวเดิมเพียงแต่ว่าต้องติดลบนะครับ ตรงนี้ครับลบ หนึ่งพัน โวลต์ ศักย์ตรงไหนสูงกว่ากันนะครับ เราก็จะบอกว่าศักย์ตรงนี้สูงกว่าเพราะมันลบแค่ หนึ่งพัน อันนี้ต่ำกว่าเพราะลบตั้ง สามพัน นะครับ เพราะนั้นถ้าครูนำประจุบวกไปวางนะครับ ประจุบวกก็จะเคลื่อนที่จากศักย์สูงไปศักย์ต่ำ ประจุลบก็จากศักย์ต่ำไปศักย์สูงนะครับ ก็จะสลับกัน ดูในเรื่องของศักย์ตัวนี้ก็ได้ หรือดูในเรื่องของนี้ก็ได้ ถ้าเรานี้มีลบนะครับ บวกก็ต้องเข้าหาลบ แล้วลบก็ต้องผลักออก มองได้สองมุมมองนะครับ <coughs> ขอไปไวนะ เพราะนี่เป็นวิดีโอเนาะ วิดีโอมันย้อนดูได้นะครับ ย้อนดูทัน อ่ะถัดมานะครับ ถ้ากรณีอย่างข้อบนที่ผ่านไปเนี่ย มันมีประจุอันเนี้ยเขาเรียกว่าต้นสนาม ต้นสนามมีแค่อันเดียวนะครับ แต่ถ้าต้นสนามมีเยอะๆล่ะ เช่น ครูมี ครูมีประจุ คิว หนึ่ง มีประจุ คิว สอง มีประจุ คิว สาม แต่ละตัวเนี่ยแผ่อำนาจมาที่ตำแหน่ง P ตรงเนี้ยนะครับ แต่ละตัวก็แผ่อำนาจมาที่ตำแหน่ง P ตรงเนี้ยทุกตัวนะครับ ถ้าครูอยากหา แต่ละตัวก็มีระยะ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม ถ้าครูต้องการ V V ที่จุด P นะครับ V ที่จุด P เนี่ย นักเรียนสามารถเอา V หนึ่ง บวก V สอง บวก V สาม ได้เลยนะครับ เอาแต่ละตัวเนี่ยบวกกันนะครับ เอาแต่ละตัวเนี่ยบวกกันนะครับ บวกกันไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> เนาะ เพราะว่าต้นสนามแต่ละตัวเนี่ย ก็จะมีศักย์ของแต่ละตัวนะครับ สามารถมารวมกันได้เลยนะครับ อ่ะอย่ามาดูนะครับ โจทย์คำนวณหาศักย์ไฟฟ้าที่เกิดจากจุดประจุมากกว่าหนึ่งนะครับ ข้อที่ผ่านมามันเป็นแค่หนึ่งประจุนะครับ ถัดมาจะมากกว่าหนึ่งแหละนะครับ จากรูปสามเหลี่ยม เอ บี พี A B P แต่ละด้าน ศูนย์จุดหนึ่ง นำประจุหนึ่งวางที่จุด A และลบหนึ่งวางที่ B อ่ะนักเรียนดูตามเนาะ อันนี้ นี่วางที่ A อันนี้ลบวางที่ B จุด B จะมีศักย์ไฟฟ้าเท่าใด นักเรียนเขาต้องการ วี พี วี พี ก็เกิดจาก วี เอ บวกด้วย วี บี เนาะ เพราะว่าตรงนี้เป็นประจุมันก็แผ่มีมีสนามออกไป พอมีพอประจุมีสนามไป ตรงนี้ก็จะมีศักย์อยู่ที่ตัว ไปอยู่ไปอยู่ในอาณาบริเวณของ A กับ B เธอก็จะมีพลังงานเขาเรียกมีพลังงานในตัวนะครับ เธอก็แค่เอา A บวก B นะครับ วี เอ ก็เกิดจาก เค คิว เอ หาร อาร์ เอ นะครับ แล้วก็ เค คิว บี หาร อาร์ บี นะครับ ลองแทนค่าดูก็ได้ฮะ เป็น เก้าคูณสิบกำลังเก้านะครับ คิว เอ หนึ่ง ไมโครคูลอมนะครับ หารด้วยระยะนะครับ ระยะด้านละ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ บวกด้วย K คิว บี คิว บี คิว บี ติดลบนักเรียน ลบหนึ่งคูณสิบกำลังลบหกนะครับ หารด้วยระยะเท่ากัน ศูนย์จุดหนึ่ง ถ้านักเรียนคูณนะครับ นักเรียนจะเหลือแค่ เก้าคูณสิบ กำลังสามหาร ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้ลบคูณเข้ามานะครับ จะติดเป็น เก้าคูณสิบ กำลังสามหารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง นักเรียนจะเห็นว่าสองตัวนี้มันเท่ากัน แล้วมันลบกันก็ต้องตอบ เหลือศูนย์นักเรียน หมายความว่าถ้าเธอไปยืนตรงนี้เธอจะไม่ได้รับ ศักย์ไฟฟ้าใดๆเลยนะครับ ไม่มีพลังงานใดในตัวนะครับ เหมือนกับว่ามันหักล้างกันจนหมด นะครับ เป็นเครื่องหมายลบ ตัวนี้จากบวกกลายเป็นลบนะครับ เพราะว่าตัวนี้ลบมันคูณเข้ามานะครับ มันก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ ระวัง ผ่านนะครับ ถัดมานะครับ อี เอ็กซ์ สี่ นะครับ เมื่อกี้กี่ตัว เมื่อกี้สองตัวนะครับ อันนี้กี่ตัวดูซิ ประจุ Q วางที่ A B C D สี่ตัวนักเรียน แต่เป็นบวกหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ อยากทราบศักย์ไฟฟ้าที่ศูนย์กลางวงกลมนี้ เขาบอกมีรัศมี R คำว่ารัศมี R หมายความว่าจากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ย รัศมีเนี่ย อ่า แต่ถ้าเส้นผ่านคือตรงนี้แล้วนักเรียน รัศมีคือวัดแค่นี้ นะครับ นักเรียน ถ้านักเรียนไปยืนที่จุด O นักเรียนจะได้รับศักย์ไฟฟ้ากี่ตัวนะครับ V ที่ O เนี่ย มันจะเกิดจาก V V A สี่ ใช่ไหม มันมีสี่อันอะ V B V C V D นักเรียนแล้วสี่ตัวนี้มันเท่ากันหมด มันคือ เค คิว ส่วน R นะครับ แต่ว่ามีสี่อัน ใช่ไหมครับ เพราะว่าระยะแต่ละอันก็เท่ากันหมดนะครับ นักเรียนวัดตรงนี้ R อันนี้ก็ R อันนี้ก็ R อันนี้ก็ R มันเท่ากันหมด จับบวกกันสี่ตัวก็กลายเป็น สี่ เค คิว ส่วน R แล้ว Q มันเป็นประจุเหมือนกันหมด นะครับ อ่ะถัดมานะครับ อ่ะดูซิมันมีช้อยไหม สี่ เค คิว เฮ้ย มันมี K อยู่ เฮ้ย มันไม่มี K ในช้อย นักเรียนถ้ามันไม่มี K ในช้อย เธอต้องเปลี่ยนค่า K เป็น หนึ่ง ส่วน สี่ พาย epsilon ศูนย์ นะครับ อันนี้เรียนตั้งแต่หน้าแรกเลยนะครับ ว่าค่า K เนี่ยสามารถแปลงร่างได้เป็นตัวนี้นะครับ เนาะ เราข้อสอบเวลาไปสอบข้างนอกเนี่ย เก้าวิชาสามัญเนี่ย ก็จะชอบใช้ K เป็น เก้าคูณสิบ ไป หนึ่ง ส่วน สี่ พาย epsilon ศูนย์ นะครับ มันก็จะเหลือแค่ Q ส่วนด้วย พาย epsilon ศูนย์ แล้วก็ R นะครับ ตอบข้อสาม ถัดมาข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าเป็นโจทย์ลักษณะที่หาตำแหน่งที่ศักย์ไฟฟ้าเป็นศูนย์ คล้ายๆจุดสะเทิน นักเรียน วิธีวิธีการหาตัวนี้เนาะ นักเรียนก็แค่จับ วี หนึ่ง บวก วี สอง บวกไปเรื่อยๆเนี่ย จับเท่ากับศูนย์นะครับ ไม่ใช่จุดสะเทินเนาะมองคนละมุมมองกับจุดสะเทินนะครับเธอไม่ต้องไปเขียนทิศทางของไอตัว E แบบจุดสะเทินนะครับ จุดประจุบวกสี่และลบหนึ่งห่างกันหนึ่งเมตรจงหาค่า x ที่ทำให้จุด P มีศักย์เป็นศูนย์ อ่ะเธอดูก่อนนี่บวกสี่ อันนี้ลบหนึ่งห่างกันเมตรหนึ่งเข้าใจ จงหาจุด P ตัวเนี้ยระยะที่จุด P เนี่ยมีศักย์เป็นศูนย์หมายความว่าเขาต้องการ V เป็นศูนย์ตรงนี้ ก็ง่ายๆเลยเธอก็ตั้งเลย ซิกมา V ต้องเท่ากับศูนย์นะครับ ก็เป็น V หนึ่งบวก V สองเนี่ยต้องเท่ากับศูนย์ นักเรียน V หนึ่งก็เกิดจาก K Q หนึ่งส่วน R หนึ่งนะครับบวกด้วย K Q สอง ส่วน R สองเท่ากับศูนย์นะครับครูย้ายฝั่งนิดนึงนะครับเป็น K Q หนึ่งส่วน R หนึ่งนะครับต้องเท่ากับลบ K Q สอง ส่วน R สองนะครับ เรียนเรียนรอบรอบวิดีโอจะไวนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันย้อนดูได้ อันนี้นักเรียนมันจะเหลือแค่ฝั่งนี้เหลือแค่ Q กับ R เนาะอันนี้เหลือแค่นี้นะครับเดี๋ยวครูสลับ อาร์ สอง ขึ้นมาบนนี้นะครับ อาร์ สอง ส่วน อาร์ หนึ่ง นะครับต้องเท่ากับ คิว สอง ส่วน คิว หนึ่ง นักเรียน อาร์ สอง คือเท่าไหร่นะครับ <coughs> อาร์ สอง คือระยะจาก อันนี้เขาเรียก อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง คือตรงนี้ อาร์ สอง เป็นเท่าไหร่ถ้าทั้งหมดมันหนึ่งนะครับ โดนกินไป x นะครับก็ต้องแทนเป็นหนึ่งลบ x นะครับเป็นหนึ่งลบ x ที่ระยะตรงนี้นะครับ อาร์ สอง เนี่ยเท่ากับ x ไปแล้วนะครับ อาร์ สอง เนี่ย อาร์ หนึ่ง เท่ากับ x R อาร์ สอง ก็เท่าเข้ากับหนึ่งลบ x นะครับ อ่ะผมมาแทนค่านะครับ อาร์ สอง เป็นหนึ่งลบ หนึ่งส่วนเอ้ยหนึ่งลบ x อาร์ หนึ่ง เป็น x นะครับ คิว สอง เป็น คุณลืมเครื่องหมายลบเนาะใส่ลบไปด้วยนะครับมันจะซ้อน คิว สอง มาเป็นลบ หาร คิว หนึ่ง นะครับ คิว หนึ่ง เป็นสี่คูณสิบกำลังลบหกนะครับ ตัดเรียบปึ๊บปึ๊บอ๋อก็ใช้สีต่าง อันนี้มันจะเหลือแค่หนึ่งลบ x ส่วน x เท่ากับหนึ่งส่วนสี่นักเรียนเดี๋ยวคูณไขว้นิดนึงนะครับก็จะกลายเป็นสี่ หนึ่งลบ x นะครับเท่ากับ x ครับคูณไขว้เนาะคูณไขว้มานะครับคูณไขว้มา เอา x มาอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับแล้วตัวเลขอยู่ฝั่งเดียวกัน อ่าก็จะเป็นสี่นะครับลบด้วย สี่เอ็กซ์ นะครับเท่ากับ x นะครับ เพราะนั้นสี่เท่ากับ ห้าเอ็กซ์ นะครับเพราะนั้น x ก็คือสี่ส่วนห้านะครับ ซึ่งก็คือ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด เมตรนะครับ ทะลุมาข้างล่างเลยนักเรียนเพราะข้อล่างไม่ทำนะ สุดท้ายยังไงอ่าสุดท้ายแล้วอยู่ที่หน้านี้นะครับ เรียนเรียนออนไลน์ในชั่วโมงหนึ่งพอมาดูคลิปเหลือแค่ยี่สิบนาทีเสร็จนะฮะ โจทย์ความสัมพันธ์ระหว่าง V กับ E นักเรียนจากที่เราสังเกตสมการหน้าที่ผ่านมาเนี่ย นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าสมการมันคล้ายกัน อี อี เนี่ยมันเกิดจาก เค คิว ส่วน R กำลังสองแต่ V เนี่ย เพิ่งเรียนเมื่อกี้ก็คือ เค คิว ส่วน R นี่จะเห็นว่าเอ้ยมันคล้ายๆกันน่ะ ถ้าครูลองเปลี่ยนรูปตัวนี้เป็น เค คิว ส่วน R แล้วตัวนี้ดึงหนึ่งส่วน R ออกมานะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวนี้อ้าว มันคือตัวนี้นี่หว่า มันคือ V เธอ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนอีกรูปแบบหนึ่งเป็น V ส่วน R ได้นะครับเป็น V ส่วน R ได้เพราะฉะนั้น E สามารถเท่ากับ V ส่วน R ได้ด้วยในกรณีที่ต้องการความสัมพันธ์นะครับ ถ้าโจทย์ให้ V มาถามหา E อะไรเงี้ย หรือให้มาสองอย่างถามหา R อะไรเงี้ยครับ อ่ะ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับจุด A ห่างจาก R มีศักย์ไฟฟ้าเป็นหกร้อยโวลต์ นี่จุด A อยู่ห่างจากต้นสนามนักเรียนนี้ต้นสนามต้น ครูเขียนเป็นต้นสนามคือตัวที่แผ่แผ่อำนาจบารมีไปนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้นะครับตรงนี้ครับที่มาถ้ามาอยู่ที่จุด A เนี่ยจะมีศักย์ตอนนี้โวลต์นะครับมีความเข้มสนามไฟฟ้าเท่านี้และมีทิศพุ่งเข้าหาประจุนักเรียนสนามที่มีทิศพุ่งเข้าหาประจุต้นสนามแสดงว่าประจุต้นสนามเนี่ยต้องเป็นลบ เพราะลบมีทิศพุ่งเข้านะครับอาโจทย์ต้องการจงหา R นักเรียน จงหา R นักเรียนนี้เขาให้ V มาเขาให้ E มาแล้วหา R นะครับก็ E เท่ากับ V ส่วน R เนาะ E คือสองร้อยนักเรียน V คือหกร้อยนะครับ หารด้วย R เพราะนั้น R เลยกลายเป็น หกร้อยหารสองร้อยนักเรียนได้สามเมตรครับสามเมตรนะครับ เจ็ดจุดสอง นะครับ จงหาประจุ จงหาประจุ ไอ้สูตรเมื่อกี้นี้ไม่มีประจุ เธอก็หยิบสักสูตรหนึ่งที่มันมีประจุ สูตรที่ง่ายๆอ่ะ ก็เอา V แล้วกัน V ง่ายกว่า ก็ V เท่ากับ เค คิว ส่วน R นะครับ V รู้แล้ว หกร้อย นะครับ K เก้าคูณสิบกำลังเก้านะครับ Q Q ต้องการ R R คือระยะ R คือระยะเมื่อกี้ สาม เมตรนะครับ ตัดเลขไปก่อน อ่า เพราะฉะนั้น Q นะครับ จะเหลือแค่ หกร้อย หารด้วย สามคูณสิบ กำลังเก้านักเรียน เอาแม่สามตัด สาม สอง หก ก็จะเหลือ สองคูณสิบ โอ้ย เปลี่ยนสี ลบเจ็ดนะครับ คูลอมนะครับ แล้วก็ต้องตอบว่าเป็นประจุ ประจุลบนะครับ ประจุลบ โจทย์ต้องการประจุตัวนี้นะ ประจุต้นสนามเนี่ยนะครับ ตัว Q เนี่ยครับ อ่ะจบ